ศัลยแพทย์เกาหลีพูดเอง ลิซ่า จีซู กับโครงหน้าที่ฟ้าประทานค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงวงเกิร์ลกรุ๊ปของประเทศเกาหลีใต้ที่กำลังโด่งดังแซงทางโค้งทุกโค้ง วงแรกที่นึกถึงก็คงจะหนีไปไม่พ้นแบ็คพิงค์ล่ะค่ะ ศิลปินจากค่าย YG Entertainment ประกอบไปด้วยสมาชิก 4 คนนั่นก็คือ เจนนี่คิม คิมจีซู โรเซ่ และลิซ่า ด้วยเพลงและท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ของวงจึงทำให้ทั้ง 4 สาวมีแฟนคลับทั่วโลกค่ะ แถมยังหอบความน่ารักและความเป็นธรรมชาติมาตุนให้แฟนคลับได้ใจละลายกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดนี้เองก็ได้มีศัลยกรรมแพทย์ชื่อดังของประเทศเกาหลี ได้ออกมาวิเคราะห์ใบหน้าของสองสมาชิกในวง อย่างสาวลิซ่าและจีซู โดยศัลยกรรมแพทย์ท่านนี้ได้บอกไว้ว่าทั้งสี่สาวมีหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละคนและมีใบหน้าที่โดดเด่นสามารถจดจำได้ง่าย เห็นครั้งแรกก็จดจำได้ง่ายว่าใครเป็นใคร เริ่มกันที่จีซูศัลยแพทย์ได้วิเคราะห์ถึงหน้าผากของจีซู เธอนั้นมีหน้าผากที่ใหญ่เมื่อเปรียบเทียบกับสมาชิกคนอื่นๆ จึงทำให้ใบหน้ามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น มีพื้นที่เยอะ และมีตาสองชั้นที่มองเห็นได้ชัดเจน และในบริเวณใต้ดวงตามีความเต่งตึง ทำให้หน้ามีความเด็กเมื่อเทียบกับอายุ ในขณะเดียวกันจมูกก็มีความโค้งลง และมีความเหมาะสมกับใบหน้า ยิ่งทำให้จีซูดูเด็กลงไปอีก ในส่วนของปากก็ดูมีน้ำมีนวล ดูเป็นธรรมชาติ สรุปโดยรวมแล้วว่าใบหน้าของจีซูช่างกลมกลืนทุกอย่าง ดูเข้ากันไปหมดซะทุกอย่าง และจีซูยังเป็นสาวที่มีสไตล์น่ารักอีกด้วยค่ะมาต่อที่สาวลิซ่า สำหรับสาวลิซ่ามีดวงตาที่ค่อนข้างใหญ่ เมื่อเทียบกับสัดส่วนของใบหน้า และมีตาสองชั้นที่ชัดเจน โดดเด่น ดูเป็นแค่ดวงตาก็สามารถรู้ได้เลยค่ะว่า นี่คือสาวลิซ่า มาในส่วนของใบหน้า ตาลิซ่านั้นจะค่อนข้างใหญ่ค่ะ ทำให้พื้นที่ใบหน้านั้นเหลือน้อย ทำให้มีความคล้ายกับตุ๊กตา ในส่วนของจมูกเป็นสันคมมากชัดเจน และโดดเด่นทำให้ใบหน้ามีเอกลักษณ์ที่แตกต่าง และปากมีพื้นที่ให้ตกแต่งเยอะ จะทาลิปสติกแบบไหนก็ดูสวยไปหมด เรียกได้ว่าเป็นจุดที่ดึงดูดผู้คน เมื่อสรุปแล้วก็ดูเท่และสวยงามมากๆค่ะ และนี่ก็เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นที่ทำให้เห็นว่าสาวๆทั้งสองคนที่เราได้นำมายกตัวอย่างให้ฟังนี้ เมื่อใครได้เห็นเข้าล่ะก็จำเป็นจะต้องหลงทุกคนเลยล่ะค่ะ